โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช้องOP หนึ่งกันด้วยนะครับ ก็คลิปในวันนี้นะครับพี่เนี่ยทำการมาเปิดเผยตัวตนนะครับ น้องๆครับ ความเป็นจริงแล้วเนี่ยพี่เนี่ยเวลาพี่เล่นเกมไฟเนี่ยพี่เนี่ยไม่เล่นตึงอะไรเลยแต่ความเป็นจริงนั่นก็คือพี่เนี่ยทำการเล่นโปรนะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเสกชุดใหม่ที่เป็นสีม่วงมาให้น้องๆได้ดูนะครับทุกคนสาม สอง หนึ่งนี่ทุกคนชุดที่พี่พูดถึงพี่ก็เสกมาเรียบร้อยนะก็คือเป็นชุดชุดเดียวเลยนะทุกคนแล้วนี่พี่ที่สร้างรหัสใหม่เพื่อกันว่าพี่เนี่ยจะโดนแบรนด์นะทุกคนแบรนด์ด้วยไม่ใช่แบรนด์ <laughs> ก็คือเดี๋ยวจะมาเล่นชุดนี้เลยกันในคลิปในวันนี้โอเคเราจะใส่แบบครบเซตไปเลยโอเค แค่นี้นะครับชุดของผมก็ไม่ใช่ชุดบอทอีกต่อไปอยู่นี้นะครับ พี่เนี่ยจะทำการมาเล่นโปรให้น้องๆได้ดูนะครับว่าพี่เนี่ยโปรยังไง มาทุกคนเดี๋ยวพี่เนี่ยจะมาโชว์โปรแกรมแฮกให้น้องๆได้ดูกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นโปรเนี่ยนะครับไม่สามารถเปิดให้น้องๆดูในคลิปได้ โอเคนะ โอเคเราได้ซองยามาแล้วทุกคน เป็นไง โอ้โปรเป็นเปิดโปรแป๊บ โอ้เปิดโปรไม่ติด โอ้โห อ๋อผมลืมเปิดโปรทุกคนผมขอโทษ วืดไปหนึ่งคลิปเป็นไงมาแล้ว เป็นไง เป็นไงทุกคน เป็นไงฮะ เป็นไงทุกคน โปรของจริงผมยืนยิงตรงนี้อ่ะ ไม่โดน เอ้ยโปรปลอมวะนี่ เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหน้าเราทุกคน อ้าวเอ็งปี้เอาตังเหลือเพื่อน ไม่โดน เดี๋ยวจะเข้าไปใกล้ๆเลยครับทุกคน เป็นไง เป็นไงทุกคนโปรจริงหรือเปล่าล่ะ เจออีกหนึ่ง ไม่โดน หายตัวโปรหายตัว นี่คนโปรหายตัวมันยิงผมไม่โดนเลยนะตอนเนี้ย เป็นไงโปรล็อกหัวโง่เลยนะ เฮ้ย ไปหนึ่งคิวเลยสินะ ชาร์จชาร์จชาร์จ เอ้ย เป็นไง หัวล้วนนะครับทุกคนหาว่าผมเล่นโปรได้แค่ปืนเดียวนะเดี๋ยวตานี้ผมจะเล่นสกาบ้างนะทุกคนแต่ว่าสกาไม่ค่อยตกสักเท่าไหร่เอ้ยมีตัวอยู่ข้าง อ้าวสวัสดีเพื่อนสวัสดีปีเตอร์ ชาร์จพลังชาร์จพลัง อุ้ยอุ้ยหืม เป็นไง เข้าหนึ่งเม็ด หายตัว โอ้โห กดหายตัวทุกคนมันไม่ได้กดล็อกหัวผมขอโทษด้วย มาเดี๋ยวเราจะมาเล่น ยู เอ็ม พี ทุกคนได้ดูนะ ปืนสกา มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะมันก็เลยแบบยิงเข้าหัว วืดบางช็อตก็วืด ไงเล่นสกากันเหรือเพื่อน ปุ๊บ โปเปิดโป เปิดโปเป็นไง โปล้วนคน นี่นะครับทุกคนที่เขาเรียกว่าโปรหรือว่าราชาแห่งโปรนะทุกคนได้เหมือนกันโปรล่องหน โอ้ยปืนยิงไม่ไกล นี่เป็นไงล่ะครับโปรล็อกหัว แต่เกมนี้ไม่มีเอ้ยมีหนึ่งตัว เป็นไงโปรล็อกหัว เอ้ยมีหนึ่งตัว ปืนฮิวเลือดเอ้ยไม่ล็อก อ้าว สองคนคู่ไป เป็นไง ยิงเข้าหัวอีกแล้วอะครับเมื่อกี้ผมเปิดโปรล่องหนแล้วผมก็ลิงหัวนะไม่ใช่แบบว่ามันไม่ได้ช่วยล็อกหัวนะเมื่อกี้คือพี่เปิดโปรล่องหนอยู่มันก็เลยยิงพี่ไม่โดนนะ เปิดโปรล็อกหัวโอ้ยไม่โดน โปรล็อกหัวหนึ่งเม็ด โปรล็อกหัวไม่โดนนี่เป็นไงล่ะโปรล็อกหัว ตัวกำลังยิงกันโนๆกันอยู่เลย ชาร์จพลังชาร์จพลังอ้าว เฮ้ยยังไม่ได้เปิด โอ้ยยังไม่ได้เปิด โปรล็อกหัว ทุกคนกันทุกคน ทำเหมือนบอทกันทำเป็นเหมือนบอท อันนี้ไม่ใช่บอทนะคนนะดูด้วย จะทำอะไรพี่งั้นเหรือจะทำอะไรพี่งั้นเหรือ ชาร์จพลังชาร์จพลัง ชาร์จพลังชาร์จพลังอ่าครับต้องใช้พลังการชาร์จพลังสักหน่อยนะครับโปรตัวนี้นะ เอ้ยแต่ว่าคลิปนี้พี่อาจจะไม่ทิ้งลิงก์โปรไว้นะครับเพราะว่าอาจจะให้น้องๆอาจจะไม่อยากให้น้องๆเนี่ยไปเล่นโปรทานนะครับทุกคนเพราะมันไม่ดี นี่หัวแตกไปดิครับ เฮ้ย เห็นดาวเลย นี่หัวแดงไปอีกหนึ่งเหลือเจ็ดครับทุกคน เฮ้ยเปิดโปรนี่ นี่โปรที่แท้จริงมีสูตร เอฟ เจ เราไหมเพื่อน นี่เป็นไงล่ะครับ สวัสดีครับเพื่อน เฮ้ย เจอโปรด้วยกันกันเลย ไปก้อนเลยหนึ่งหัว ชาร์จพลัง แตก ชนะแล้วเหรอเนี่ยก็โอเคครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ผมจะมาเฉลยเล่านะครับคลิปภายในวันนี้เนี่ยพี่เนี่ยไม่เล่นโปรจริงๆนะก็คือเป็นคลิปที่พี่โดนศพจริงๆแล้วก็เอ้ยโดนศพอะไรโดนสดแล้วก็พี่เนี่ยได้เออเล่นกับบอทก็แน่นอนครับบอทมันไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นก็ได้ส่วนในมือถือเนี่ยแล้วก็พี่ก็เลยใช้เทคนิคที่เล่นปกติจริงๆไม่ได้เล่นโปรเลยนะ ก็คืออย่าเปิดดูเลยเนี่ย นะ ไม่มีโปรนะไม่มีโปรจริงๆอ่ะเลื่อนอยู่เลย เห็นไหมไม่มันไม่มีโปรเลยทุกคนก็คือผมเล่นจริงๆนะก็คลิปนี้ครับทุกคนอย่าไปดราม่านะครับดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคนผมไม่ได้โปรจริงๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนทุกคนไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน